ก้อยขมจ้า มื้อนี้ก้อยขม ก้อยใหม่ๆ เนื้องามๆ ค่ะพี่น้อง คิดอยากกะจัดเลยค่ะ บ่รีรอค่ะ ก้อยขมหอมพริกข้าวคั่ว คิดอยากเฮาก็จัดเลยเนาะจ้า อากาศแบบนี้ คือสิแซ่บสนุกหวา ก้อยแบบแห้งๆ พี่น้อง ก้อยใส่ดีงัวขมๆ ค่ะ ใส่ดีงัวขมๆ แล้วก็ผักเฮากะ ผักชีจากแปลงค่ะ สะระแหน่ หอมแดง พริกหน่วยลูกโดด หมากแข้ง หมากเขือส่ำนี้ล่ะค่ะ แข้งหมากเขือ ผักเฮาแล้วก็ใบหอมจักหน่อยค่ะนี่ แซ่บๆ บรรยากาศแบบนี้เป็นใจคืออยากกินก้อยกินลาบ ขมๆ คือสิแซ่บสนุกวะ ข้าวเหนียว รากขาวค่ะ หวานจ่วยๆ แซ่บ พี่น้องท่านใดบ่กินดิบก็เอาไปคั่วก็ได้เด้อค่ะ ของมักขึ้นอยู่กับผู้กินเนาะค่ะพี่น้อง มักกินแนวใดมันก็สิแซ่บแนวนั้นล่ะค่ะ เนี่ย นิดหน่อย สมกับคิดอยาก เห็นสะระแหน่กับผักชี ต้นหอมงามๆ อดบ่ได้ เนื้อก็แดงงามๆ ดีๆ ดอก จัดเลย ลืมทักทายพ่อแม่พี่น้อง หิวข้าวหลายลืมทักทาย มาเด้อจ้า กินนำกัน แซ่บๆ สวัสดีทุกคนนะคะพี่น้อง ทักทายยามมื้อเช้าจากเยอรมันค่ะ ก็อยากกินก้อยจัดเลยจ้ะ ก้อยขม แซ่บ พริกหน่วย ลูกโดด เฮ็ดกินยามนั้น ยามคิดอยากมันจั่งแซ่บจ้ะพี่น้อง เมนูใดก็ได้ คืออยากจัดเลย เผ็ดลูกโดด เออ เผ็ดลูกโดดพี่น้องเอ้ย เออ สะใจบ่บัดนี้ พริกเหี่ยบ่เผ็ดกระดกกระเดียดเด้อ ไปเลยจ้ะพี่น้อง เผ็ด นี่จะจัดการต่อแล้วค่ะ